สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันนะครับกับโรงกลึงส.เจริญชัยครับสาขาที่หนึ่งนะครับแล้วก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับสาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางงานก็กำลังเดินทางนะครับไปจัดส่งสาลี่บรรทุกอ้อยนะครับตัวนี้ วันนี้ทางร้านก็จะเดินทางมาจัดส่งสาลี่บรรทุกอ้อยนะครับให้กับลูกค้านะครับตำบล ตำบลนาคำไฮนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดคัสซีนะครับรางน้ำหน้าหกนะครับเสริมด้วยรางน้ำหน้าสี่รอบคันนะครับ ทั้งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสองเพลานะครับ ขนาดนะครับขนาดความกว้างอยู่ที่สองเมตรสามสิบเซนนะครับ ความยาวอยู่ที่หกเมตรนะครับความสูงเมตรห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็จะมีตัวยื่นหน้าออกมาอีกห้าสิบเซนนะครับ สำหรับเพลานะครับจะเป็นสองเพลานะครับจะเป็นเพลา F นะครับยางแปดสองห้านะครับกระทะใหม่นะครับยางเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเป็นสองเพลานะครับตัวสานนะครับจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่ทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยื่นหน้าออกมาห้าสิบเซนนะครับแล้วก็ ขาค้ำนะครับจะเป็นขาค้ำของรถบรรทุกนะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางนะครับ มาจัดส่งมอบให้กับลูกค้านะครับตำบลนาคำไฮนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสาลี่บรรทุกอ้อยนะครับหรืออุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่โรงกลึงส.เจริญชัยนะครับสาขาที่หนึ่งนะครับ และก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับสาขาที่สองนะครับ ติดต่อสอบถามได้ทั้งสองสาขานะครับ หรือว่าลูกค้าต้องการเข้ามาเช็ค หรือมาชมของนะครับที่หน้าร้านนะครับก็ปักหมุดชื่อโรงกลึงส.เจริญชัยนะครับหรือส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ ร้านของเราจะตั้งอยู่บ้านสวนสวรรค์นะครับตำบลหานางามนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับบ้านสวนสวรรค์ตำบลหานางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ สำหรับวันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวให้กับลูกค้านะครับเป็นสาลี่รถ ลากบรรทุกอ้อยนะครับตัวนี้จะรับน้ำหนักได้สิบแปดตันขึ้นไปนะครับตัวนี้ รับน้ำหนักได้สิบแปดตันขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ